รัฐบาลก็บอกว่า ให้ ทุกจังหวัดนะครับบริหารจัดการกับ หนี้นอกระบบในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ให้สามารถ แก้ไขปัญหาให้กับผู้ที่ลงทะเบียนได้ นะครับทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในเดือนพฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะครับณขณะนี้วันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานะครับกระบวนการไกล่เกลี่ยเราได้เชิญ ได้มีหนังสือแจ้งลูกหนี้ไปทั้งหมด 2,000 กว่ารายแล้วครบตามจำนวนแล้วใน 2,050 คนนั้น เราบริหารจัดการเรื่องของการประนีประนอมหนี้นอกระบบได้เพียง 40% เท่านั้นเองของตัวเลขที่มาลงทะเบียนคือประมาณ 851 นะครับใน 851 รายที่มาพบปรากฏว่า มี ลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยจริงๆแค่500กว่าราย502รายประมาณ500ราย นะครับ ส่วน349ราย นะ ที่มาพบ นะที่ลูกหนี้มาพบ349รายไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้นะครับ